สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญาแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่ใครหลายคนเคยสงสัย และอาจยังไม่เคยได้คำตอบที่ชัดเจน คำถามนั้นคือ แค่ภาวนาจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงเหรอ ฟังดูเหมือนคำง่ายๆ แต่ในความจริงนั้น ภาวนาเป็นประตูสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตมนุษย์ ไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตา หรือการท่องคำบริกรรมซ้ำๆ แต่คือการฝึกใจให้รู้เท่าทันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราเอง ตั้งแต่ความคิด ความรู้สึก ไปจนถึงการรับรู้ต่อโลกภายนอก เมื่อเราภาวนา ใจเราจะเริ่มนิ่ง เริ่มสงบ และเมื่อใจเริ่มสงบ ความจริงก็จะเริ่มปรากฏ เราจะเห็นว่าหลายสิ่งที่เคยคิดว่าทำให้ทุกข์ แท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงความยึดมั่นถือมั่นที่เราเผลอสร้างขึ้นเอง เหมือนเราหลงเชื่อภาพมายาในจิตใจ จนลืมมองเห็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของใจแท้ ภาวนาไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือการกลับมารู้จักใจตัวเองใหม่อีกครั้ง ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ผู้ที่เริ่มภาวนาอย่างจริงจัง จะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความคิดที่เคยฟุ้งซ่านเริ่มเบาลง ความโกรธที่เคยเดือดพล่าน เริ่มจางหาย ความกลัวที่เคยบดบังใจ เริ่มถูกแทนที่ด้วยความสงบและสติ เพราะใจที่ได้รับการฝึกย่อมไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไป เมื่อไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน การเห็นโลกก็เริ่มเปลี่ยน และความทุกข์ที่เคยรู้สึกเหมือนไม่มีทางออก ก็เริ่มคลี่คลายด้วยปัญญาที่เกิดจากความรู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ คำนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือสัจธรรมของชีวิตจริง เพราะเมื่อเราภาวนา เรากำลังฝึกให้จิตเราเป็นมิตรกับตัวเอง ฝึกให้รู้เท่าทันความคิดที่หลอกล่อให้หลงผิด ฝึกให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก เหมือนเราสร้างบ้านให้ใจได้พัก ไม่ต้องเร่ร่อนตามอารมณ์และความคิดอีกต่อไป หลายคนอาจภาวนาเพียงไม่กี่วันแล้วบอกว่า ไม่เห็นเปลี่ยนเลย แต่แท้จริงแล้ว การภาวนาไม่ใช่เรื่องของเวลา มันคือเรื่องของความตั้งใจและความเข้าใจ เหมือนเราค่อยๆ เปิดประตูบานหนึ่งในใจที่ปิดมานาน ต้องค่อยๆ เปิด ค่อยๆ ส่องแสงเข้าไป เมื่อใจเริ่มเปิดรับความสงบ เราจะรู้เองว่า แท้จริงชีวิตนี้ไม่ต้องดิ้นรนมาก ไม่ต้องหนีทุกข์ แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เพราะการภาวนาไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอก แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก และเมื่อมุมมองเปลี่ยน ใจก็เปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน ความสุขที่แท้จริงจึงไม่ต้องรอให้ใครมอบ แต่เกิดขึ้นในขณะที่เรารู้เท่าทันใจของเราเอง ทุกลมหายใจเข้าออกที่มีสติ ทุกขณะที่รู้ตัว นั่นแหละคือภาวนา และนั่นแหละคือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่มีธรรมะนำทางอย่างแท้จริง
เมื่อเราภาวนาต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆ ปรับตัวเข้าสู่ความนิ่งที่ลึกกว่าเดิม ในช่วงแรกอาจรู้สึกว่ามันยาก จิตฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่ไม่หยุด แต่แท้จริงแล้ว นั่นคือธรรมชาติของใจที่ยังไม่เคยถูกฝึก เหมือนน้ำที่ยังขุ่น พอปล่อยให้นิ่งสักพัก ตะกอนก็จะค่อยๆ หนอนกลน น้ำก็ใสขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายามทำอะไร การภาวนาก็เช่นกัน เราไม่ต้องบังคับใจให้สงบ แต่เพียงแค่รู้เท่าทันทุกครั้งที่มันไหว ทุกครั้งที่มันฟุ้ง แล้วกลับมารู้ลมหายใจ รู้สึกตัวในปัจจุบัน ความสงบจะเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนเข้าใจผิดว่า ภาวนาคือการหนีปัญหา แต่แท้จริงแล้ว ภาวนาคือการกล้าที่จะหันหน้าเข้าหาปัญหาด้วยใจที่สงบ เมื่อเราภาวนา เราจะเห็นว่า ปัญหาที่เคยใหญ่ แท้จริงมันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กในจิตที่ขยายเอง เราจะเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป เห็นความโกรธผุดขึ้น แล้วสลายไปเอง เห็นความทุกข์แวะมา แล้วจากไป ใจที่เคยดิ้นรนจะค่อยๆ เข้าใจว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง ใจก็ไม่ทุกข์ เพราะรู้ว่ามันเป็นธรรมดาของโลก ภาวนาไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิในห้องเงียบๆ แต่เป็นการมีสติในทุกขณะของชีวิต ขณะยืน เดิน นั่ง หรือนอน ถ้าใจรู้ตัวอยู่ นั่นคือภาวนา เราอาจภาวนาได้แม้ในเวลาทำงาน เวลาพูดคุย หรือแม้กระทั่งเวลาทุกข์ใจ เพราะเป้าหมายของภาวนาไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่ในโลกด้วยใจที่ไม่หลงโลก เมื่อใจไม่หลง ใจก็ไม่ทุกข์ นี่คือหัวใจของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างแยบคาย เมื่อเราฝึกภาวนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก่อนอื่นเลย คือการมองเห็นตนเอง เราจะเริ่มเห็นความคิดก่อนที่มันจะกลายเป็นคำพูด เห็นอารมณ์ก่อนที่มันจะกลายเป็นการกระทำ ใจจะมีช่องว่างให้คิดก่อนพูด ให้หยุดก่อนทำ ซึ่งนั่นแหละคือปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปเรียนจากตำรา แต่เป็นปัญญาที่ผุดขึ้นจากใจที่นิ่ง เห็นทุกอย่างตามจริง เห็นว่าไม่มีสิ่งใดน่ายึดถือ ไม่มีสิ่งใดน่ากลัว ทุกอย่างเป็นเพียงกระแสของธรรมชาติที่มาแล้วก็ไป ภาวนาไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนวิเศษ แต่ทำให้เรากลับมาเป็นคนธรรมดาที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ไม่หลงกับความสุขชั่วคราว ไม่จมกับความทุกข์ชั่วครู่ ใจจะอยู่ตรงกลาง ไม่สูงเกินจนหลงตัว ไม่ต่ำเกินจนหมดหวัง นี่คือสมดุลแห่งธรรมะที่ทำให้ชีวิตสงบโดยไม่ต้องหนีจากสิ่งใด และไม่ต้องไขว่คว้าสิ่งใดเกินจำเป็น เมื่อภาวนาเข้าถึงใจจริงๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเงียบๆ ที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น แต่เราจะรู้ได้เองว่าใจเราสุขง่ายขึ้น โกรธยากขึ้น เข้าใจคนมากขึ้น ไม่ตัดสินผู้อื่นง่ายๆ เพราะเมื่อใจเห็นทุกข์ในตน ใจก็จะมีเมตตาต่อผู้อื่น ภาวนาจึงไม่ใช่เพียงหนทางสู่ความสงบส่วนตัว แต่เป็นหนทางแห่งเมตตาที่แผ่ไปถึงคนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน และสังคมโดยรอบ ในที่สุด ภาวนาจะพาเราไปสู่การปล่อยวาง ปล่อยวางจากความคาดหวัง จากความยึดมั่น จากความกลัวทั้งปวง เมื่อใจปล่อย ใจก็เบา และเมื่อใจเบา ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเริ่มเบาตาม เราจะเห็นว่าความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่อยู่ที่การวางลงได้มากขึ้น และสิ่งนี้เองที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ไม่ใช่ด้วยการหนีไปไหน แต่ด้วยการกลับมารู้ตัว กลับมาภาวนา กลับมารู้จักใจตัวเองอย่างแท้จริง
เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการภาวนา จะเกิดสิ่งหนึ่งที่ละเอียดอ่อนและงดงามมาก คือความตื่นรู้ภายใน ใจจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เป็น เราจะเห็นว่าความสุขและความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงแขกที่แวะมาเยือนชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่ความคิดที่เรายึดไว้แน่นที่สุด สุดท้ายก็ต้องผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ว่าจะขาวหรือดำ สุดท้ายก็ละลายหายไปในอากาศ แต่ฟ้า ซึ่งเปรียบเหมือนใจที่ตื่นรู้ ยังคงอยู่ กว้างใหญ่ สงบ และไม่แปรเปลี่ยน ผู้ที่ภาวนาอย่างจริงใจ จะเริ่มเข้าใจว่า ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ต่างก็เป็นครู ทุกคำพูดที่ทำให้เจ็บ ทุกการสูญเสียที่ทำให้ร้องไห้ ล้วนเป็นบทเรียนแห่งสติ ถ้าเรารู้จักมองด้วยใจที่ไม่หนี ใจจะเริ่มมองเห็นกุศลในทุกข์ และจะรู้ว่า แท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือประตูสู่ปัญญา ที่รอให้เราเปิดออกด้วยการภาวนา การภาวนาไม่จำเป็นต้องรอให้ใจสงบถึงจะเริ่มได้ เพราะการภาวนาไม่ใช่การทำให้สงบ แต่คือการรู้ว่าไม่สงบ ถ้าเรารู้ว่า ตอนนี้ใจฟุ้งซ่าน แปลว่าเรากำลังภาวนาแล้ว ถ้าเรารู้ว่าใจหงุดหงิด ใจเศร้า ใจกลัว ก็แปลว่า เรากำลังอยู่กับมันอย่างมีสติ นั่นแหละ คือการภาวนาในชีวิตจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องผลักไสหรือยึดมั่น เพราะเมื่อเราเห็นมันอย่างตรงไปตรงมา อารมณ์นั้นก็หมดอำนาจ ใจจะเริ่มเบา และความสงบจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องแสวงหา หลายคนภาวนาแล้วบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้ว ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตา แต่มันเกิดขึ้นในระดับของความรู้สึกและการรับรู้ ใจที่เคยโกรธง่ายจะเริ่มนิ่งขึ้น ใจที่เคยกลัวจะเริ่มกล้ารับความจริง ใจที่เคยหวั่นไหวจะเริ่มมั่นคงขึ้น และนี่คือสิ่งที่ภายนอกอาจไม่เห็น แต่ภายในจะรู้ได้ชัด เหมือนแสงอ่อนๆ ที่เริ่มส่องขึ้นในยามรุ่งอรุณ ไม่ร้อนแรงแต่ให้ความอบอุ่น และแน่นอนว่าฟ้ากำลังจะสว่าง ภาวนาจึงไม่ใช่เพียงการสงบใจ แต่คือการเปิดตาแห่งปัญญา เพื่อเห็นความจริงอันลึกซึ้งของชีวิต เห็นว่าทุกสิ่งที่เราเคยไล่ตาม สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนไป เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสิ่งภายนอก แต่อยู่ในใจที่ไม่ดิ้นรน ไม่ยึด ไม่หลง เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ความพยายามจะกลายเป็นความเข้าใจ ความดิ้นรนจะกลายเป็นการยอมรับ และการยอมรับจะนำมาซึ่งความสงบอย่างแท้จริง บางคนภาวนาแล้วร้องไห้ บางคนภาวนาแล้วหัวเราะ เพราะเมื่อใจเริ่มสงบ ความจริงที่เคยซ่อนอยู่ จะโผล่ขึ้นมาให้เห็น ทั้งบาดแผล ทั้งความกลัว ทั้งความผูกพันที่ยังไม่วาง แต่ไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านี้ เพราะมันคือการชำระใจ การเปิดโอกาสให้สิ่งเก่าที่เรากดไว้ได้คลายออก ภาวนาไม่ได้ทำให้เราหนีความจริง แต่มันทำให้เรากล้ามองมันด้วยใจที่มั่นคงกว่าเดิม เหมือนการมองดูฝนตกแล้วรู้ว่าเดี๋ยวฟ้าก็ใส ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป
และเมื่อฝึกต่อไปเรื่อยๆ จะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เราเคยกลัวจะหายไปทีละน้อย ใจเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้ โดยไม่ต้องหนีไปในอดีตหรืออนาคต เราจะเริ่มยิ้มได้ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรสมบูรณ์ เพราะเราไม่ได้รอความสุขจากภายนอกอีกต่อไป เราพบมันในความสงบของใจนี้เอง ความสุขที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะมันเกิดจากการรู้ตัวและยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง เมื่อการภาวนาเริ่มลึกซึ้งขึ้น ใจจะเริ่มรับรู้สิ่งที่ละเอียดกว่าเดิม ความรู้สึกที่เคยผ่านไปโดยไม่ทันสังเกต จะเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนเรากำลังเดินในป่าที่เคยมืดทึบ แล้วแสงสว่างค่อยๆ ลอดผ่านยอดไม้ ทำให้เห็นทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภาวนาไม่ใช่การสร้างทางใหม่ แต่คือการเปิดตาให้เห็นทางที่มีอยู่แล้วในใจเรานั่นเอง ทางสายนี้คือสติ ทางสายที่พาใจออกจากความหลง และกลับสู่ความจริงอันสงบเย็น เมื่อสติเริ่มตั้งมั่น ใจจะเห็นความคิดที่เกิดดับอย่างชัดเจน เราจะเริ่มเข้าใจว่าเราไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโกรธ เราเป็นเพียงผู้รู้ที่เห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป เหมือนคนดูที่นั่งมองภาพในจอ แต่ไม่หลงคิดว่าตัวเองอยู่ในหนัง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็เพียงรู้ แล้วปล่อยผ่าน นี่คือความอิสระที่แท้จริง อิสระจากการถูกลากไปโดยความคิดและความรู้สึก บางครั้งในการภาวนา ใจอาจจะเงียบจนเราเริ่มกลัว กลัวความว่าง กลัวความไม่คิด เพราะเคยชินกับการมีเสียงในหัวอยู่ตลอดเวลา แต่ความเงียบนั่นแหละคือครู เพราะในความเงียบเราจะได้ยินเสียงของใจตัวเองอย่างแท้จริง ได้เห็นว่าข้างในเรามีทั้งความรัก ความกลัว ความไม่มั่นคง และความหวัง ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่ยังค้างอยู่ในจิต และภาวนาเป็นหนทางเดียวที่ทำให้เราได้เผชิญหน้ากับมันอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อเข้าใจและปล่อยวาง ภาวนาไม่ใช่เรื่องของศาสนาเพียงอย่างเดียว แต่คือศิลปะแห่งชีวิต เป็นการกลับมาดูแลใจ เหมือนคนที่รู้ว่าบ้านตัวเองกำลังเก่าโทรม จึงค่อยๆ ซ่อมแซม ทำความสะอาด ให้กลับมาน่าอยู่ ใจก็เช่นกัน เมื่อเราเริ่มรู้ว่ามันสกปรกไปด้วยความฟุ้งซ่าน เราก็เริ่มภาวนา เพื่อชำระมันทีละน้อย ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องผลัก แค่รู้ แค่เห็น และปล่อย สิ่งสกปรกในใจจะจางหายไปเอง เหมือนฝุ่นที่ถูกลมอ่อนๆ พัดผ่าน เมื่อใจเริ่มสะอาดขึ้น สิ่งที่ตามมาคือความชัดเจน เราจะรู้ว่าอะไรควรคิด อะไรควรพูด อะไรควรทำ ไม่ต้องใช้เวลาไตร่ตรองนาน เพราะปัญญาจะเกิดขึ้นเองจากใจที่สงบ ใจที่เห็นตามจริงจะไม่ตัดสินคนง่าย ไม่ด่วนโกรธ ไม่เก็บอดีตมาทำร้ายตัวเอง เพราะรู้ว่าอดีตนั้นดับไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง มีเพียงขณะนี้ที่เรามีชีวิตอยู่จริงๆ และขณะนี้เองคือเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการภาวนา
ภาวนาทำให้เรากลับมาสัมผัสสิ่งเล็กๆ ที่เราเคยมองข้าม เช่น เสียงลมหายใจ แสงแดดอ่อนในยามเช้า หรือรอยยิ้มเล็กๆ ของใครบางคน
สิ่งเหล่านี้คือความปกติธรรมดาที่เรามักวิ่งผ่านไปโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อใจมีสติ ความธรรมดาก็กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เพราะเราไม่ได้มองมันด้วยตาเพียงอย่างเดียว แต่เห็นด้วยใจที่มีความรู้ตัว และในจังหวะนั้นเอง ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องมีเงื่อนไข แค่เพราะเรากำลังอยู่ตรงนี้อย่างแท้จริง ในกระบวนการภาวนา เราอาจพบความท้อ พบความเฉื่อย พบช่วงที่ใจไม่อยากทำ แต่จงรู้เถิดว่า แม้ความรู้สึกเหล่านี้เองก็เป็นบทเรียน เพราะมันแสดงให้เราเห็นว่า ใจยังถูกครอบด้วยอำนาจของความขี้เกียจและความไม่ศรัทธา หน้าที่ของเราคือ รู้ ไม่ใช่รังเกียจ เมื่อรู้โดยไม่ผลักไส ใจจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น เหมือนกล้ามเนื้อที่ผ่านการฝึกซ้ำๆ วันหนึ่ง เราจะรู้ว่า แม้ความเบื่อหน่ายก็เป็นเพียงอาการของจิต ไม่ใช่ศัตรูของการภาวนา ตราบใดที่เรายังรู้ตัว ภาวนาก็ยังคงดำเนินอยู่ การภาวนาไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่คือเรื่องของการพิสูจน์ เหมือนคนที่ไม่เคยรู้รสของน้ำผึ้ง ต่อให้ฟังคนอื่นเล่าว่า หวานแค่ไหนก็ไม่อาจเข้าใจ ต้องชิมเองจึงจะรู้ได้จริง การภาวนาก็เช่นนั้น ต้องลงมือรู้ตัวจริงๆ ในชีวิตประจำวัน ต้องเห็นความโกรธในขณะมันเกิด ต้องเห็นความหลงในขณะมันก่อตัว ต้องเห็นความอยากในขณะมันพาใจไหลไป การเห็นเช่นนี้คือการภาวนาแท้ เป็นการเดินเข้าใกล้ความจริงทุกขณะ โดยไม่ต้องรอถึงวันใดวันหนึ่ง ผู้ที่ภาวนาจะเริ่มสัมผัสสิ่งที่ลึกและอ่อนโยน คือความสงสารใจตัวเอง ไม่ใช่สงสารแบบอ่อนแอ แต่เป็นความเข้าใจว่า ใจเราเองก็เหนื่อยจากการดิ้นรนมานาน พอเห็นเช่นนี้ ใจจะเริ่มอ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ตัดสิน ไม่เร่งรัด ไม่บังคับ เพราะรู้แล้วว่า ทุกคนต่างก็เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน เส้นทางของการเรียนรู้และการปล่อยวาง ภาวนาในระดับนี้จึงเต็มไปด้วยเมตตา เป็นเมตตาที่ไม่ต้องแสดงออกทางคำพูด แต่แผ่กระจายจากความนิ่งของใจอย่างเงียบสงบ เมื่อภาวนาเดินต่อไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความจริงอันยิ่งใหญ่ว่า ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ความคิดนี้ก็ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ลมหายใจยังไม่อยู่ในอำนาจของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะเริ่มวางความยึดมั่นลงทีละนิด ไม่เพราะสิ้นหวัง แต่เพราะเข้าใจ และเมื่อใจวางได้จริง ความเบาจะเกิดขึ้นในทันที เบาจนไม่ต้องพูดคำว่า ปล่อยวาง เพราะมันได้วางไปเองโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ผู้ที่ภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะเริ่มเข้าใจว่าการเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องใหญ่โต มันคือการเปลี่ยนในสิ่งเล็กๆ แต่ลึกซึ้ง เช่น การรู้ทันความคิด ก่อนจะพูดคำที่ทำร้ายใคร การเห็นความโกรธ ก่อนจะกลายเป็นการกระทำ หรือการยิ้มได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูไม่เป็นใจ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณของใจที่ตื่น ใจที่ไม่หลงไปกับกระแสอารมณ์อีกต่อไป และนี่แหละคือการเปลี่ยนชีวิตด้วยภาวนาอย่างแท้จริง คือการเปลี่ยนจากใจที่หลง ให้กลายเป็นใจที่รู้
ภาวนาทำให้เรากลับมาสัมผัสสิ่งเล็กๆ ที่เราเคยมองข้าม เช่น เสียงลมหายใจ แสงแดดอ่อนในยามเช้า หรือรอยยิ้มเล็กๆ ของใครบางคน สิ่งเหล่านี้คือความปกติธรรมดาที่เรามักวิ่งผ่านไปโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อใจมีสติ ความธรรมดาก็กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เพราะเราไม่ได้มองมันด้วยตาเพียงอย่างเดียว แต่เห็นด้วยใจที่มีความรู้ตัว และในจังหวะนั้นเอง ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องมีเงื่อนไข แค่เพราะเรากำลังอยู่ตรงนี้อย่างแท้จริง ในกระบวนการภาวนา เราอาจพบความท้อ พบความเฉื่อย พบช่วงที่ใจไม่อยากทำ แต่จงรู้เถิดว่า แม้ความรู้สึกเหล่านี้เองก็เป็นบทเรียน เพราะมันแสดงให้เราเห็นว่า ใจยังถูกครอบด้วยอำนาจของความขี้เกียจและความไม่ศรัทธา หน้าที่ของเราคือ รู้ ไม่ใช่รังเกียจ เมื่อรู้โดยไม่ผลักไส ใจจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น เหมือนกล้ามเนื้อที่ผ่านการฝึกซ้ำๆ วันหนึ่ง เราจะรู้ว่า แม้ความเบื่อหน่ายก็เป็นเพียงอาการของจิต ไม่ใช่ศัตรูของการภาวนา ตราบใดที่เรายังรู้ตัว ภาวนาก็ยังคงดำเนินอยู่ การภาวนาไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่คือเรื่องของการพิสูจน์ เหมือนคนที่ไม่เคยรู้รสของน้ำผึ้ง ต่อให้ฟังคนอื่นเล่าว่าหวานแค่ไหนก็ไม่อาจเข้าใจ ต้องชิมเองจึงจะรู้ได้จริง การภาวนาก็เช่นนั้น ต้องลงมือรู้ตัวจริงๆ ในชีวิตประจำวัน ต้องเห็นความโกรธในขณะมันเกิด ต้องเห็นความหลงในขณะมันก่อตัว ต้องเห็นความอยากในขณะมันพาใจไหลไป การเห็นเช่นนี้คือการภาวนาแท้ เป็นการเดินเข้าใกล้ความจริงทุกขณะ โดยไม่ต้องรอถึงวันใดวันหนึ่ง ผู้ที่ภาวนาจะเริ่มสัมผัสสิ่งที่ลึกและอ่อนโยน คือความสงสารใจตัวเอง ไม่ใช่สงสารแบบอ่อนแอ แต่เป็นความเข้าใจว่า ใจเราเองก็เหนื่อยจากการดิ้นรนมานาน พอเห็นเช่นนี้ ใจจะเริ่มอ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ตัดสิน ไม่เร่งรัด ไม่บังคับ เพราะรู้แล้วว่าทุกคนต่างก็เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน เส้นทางของการเรียนรู้และการปล่อยวาง ภาวนาในระดับนี้จึงเต็มไปด้วยเมตตา เป็นเมตตาที่ไม่ต้องแสดงออกทางคำพูด แต่แผ่กระจายจากความนิ่งของใจอย่างเงียบสงบ
เมื่อภาวนาเดินต่อไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความจริงอันยิ่งใหญ่ว่า ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ความคิดนี้ก็ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ลมหายใจยังไม่อยู่ในอำนาจของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะเริ่มวางความยึดมั่นลงทีละนิด ไม่เพราะสิ้นหวัง แต่เพราะเข้าใจ และเมื่อใจวางได้จริง ความเบาจะเกิดขึ้นในทันที เบาจนไม่ต้องพูดคำว่า ปล่อยวาง เพราะมันได้วางไปเองโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ผู้ที่ภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะเริ่มเข้าใจว่าการเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องใหญ่โต มันคือการเปลี่ยนในสิ่งเล็กๆ แต่ลึกซึ้ง เช่น การรู้ทันความคิด ก่อนจะพูดคำที่ทำร้ายใคร การเห็นความโกรธ ก่อนจะกลายเป็นการกระทำ หรือการยิ้มได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูไม่เป็นใจ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณของใจที่ตื่น ใจที่ไม่หลงไปกับกระแสอารมณ์อีกต่อไป และนี่แหละคือการเปลี่ยนชีวิตด้วยภาวนาอย่างแท้จริง คือการเปลี่ยนจากใจที่หลง ให้กลายเป็นใจที่รู้
และเมื่อใจรู้ ความสุขจะไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดมาเติมเต็ม เพราะมันอยู่ตรงนั้นเสมอ อยู่ในความสงบที่ไม่หวือหวา อยู่ในความรู้ตัวที่อ่อนโยน อยู่ในทุกลมหายใจที่มีสติ ภาวนาไม่ใช่การไปถึงที่ใด แต่คือการกลับมา กลับมาที่ใจของเราเอง กลับมาสู่ความจริงที่อยู่ตรงนี้มาตลอด เพียงแต่เราหลงลืมมันไปชั่วขณะเท่านั้นเอง เมื่อการภาวนาเริ่มกลายเป็นธรรมชาติของชีวิต ใจจะไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ไม่ต้องบังคับให้สงบ ไม่ต้องเร่งให้รู้ เพราะสติจะคอยทำงานของมันเองอย่างอ่อนโยนและต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกลมหายใจเข้าออก คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ทุกเหตุการณ์ในชีวิตคือบททดสอบของสติ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ใจสบาย หรือวันที่ใจวุ่นวาย ทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติที่เราสามารถเรียนรู้ได้หมด เมื่อใจมองเห็นอย่างนี้ การภาวนาก็จะไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงเวลานั่งสมาธิ แต่มันจะกลายเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เหมือนสายน้ำที่ไหลไปอย่างอิสระ แต่ไม่หลงทาง ในบางช่วงของการภาวนา ใจอาจพบกับความว่างเปล่าที่ลึกมาก ว่างจนไม่รู้จะคิดอะไร ว่างจนไม่มีแม้แต่คำถาม ช่วงนั้นเองคือขณะสำคัญ เพราะถ้าเราไม่ตกใจ ไม่รีบหาสิ่งใดมาถมช่องว่างนั้น ใจจะเริ่มรับรู้ถึงความสงบที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดเลย ความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับเสียง ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับสถานที่ มันอยู่ตรงนั้น ในความรู้ตัวบริสุทธิ์ที่ไม่ปรุงแต่ง และเมื่อเราอยู่กับมันได้ เราจะรู้ทันทีว่า นี่แหละคือบ้านของใจ
คือที่พักแท้จริงที่เราตามหามานานโดยไม่รู้ตัว การภาวนาในที่สุดจึงไม่ใช่การเพิ่มสิ่งใด แต่คือการค่อยๆ ละสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ละความอยากเป็น ความอยากได้ ความอยากรู้ จนเหลือเพียงความรู้สึกตัวที่บริสุทธิ์ ใจที่เป็นกลาง ใจที่ไม่ขัดแย้งกับโลก ไม่หนีทุกข์ ไม่หลงสุข อยู่ได้กับทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ เมื่อใจถึงจุดนี้จะรู้เลยว่าไม่มีสิ่งใดที่ต้องไขว่คว้าอีก เพราะทุกสิ่งที่เคยแสวงหาล้วนอยู่ในขณะนี้ทั้งสิ้น และนี่คือพลังอันแท้จริงของการภาวนา พลังที่ไม่ต้องแสดงออกทางคำพูด ไม่ต้องอวดใคร แต่เปลี่ยนชีวิตได้จากภายในอย่างเงียบงาม ผู้ที่ภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะพบว่าใจเริ่มอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องฝึก มีเมตตาโดยไม่ต้องบังคับ และเข้าใจผู้อื่นได้ลึกซึ้งขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม เพราะใจที่สงบคือใจที่เปิดรับ ใจที่มีปัญญาคือใจที่ให้อภัย และใจที่ตื่นรู้คือใจที่อยู่กับโลกได้อย่างเป็นอิสระ ดังนั้น ถ้าใครกำลังเริ่มภาวนา อย่าเพิ่งคาดหวังผลลัพธ์ แค่ตั้งใจรู้ตัวในแต่ละขณะ แม้เพียงรู้ว่าตัวเองกำลังหายใจอยู่ ก็คือการภาวนาแล้ว ให้ใช้ความรู้ตัวนั้นเป็นแสงนำทาง แม้หนทางจะมืด แสงเล็กๆ นี้จะพาใจเราเดินต่อไป ทุกวัน ทุกคืน จนวันหนึ่งเราจะรู้ว่า แค่รู้อย่างเดียว ก็เพียงพอจะเปลี่ยนทั้งชีวิตได้จริงๆ ขอให้ทุกท่านที่กำลังภาวนา จงมีใจที่มั่นคงดุจภูผา อ่อนโยนดุจสายน้ำ ให้มีสติคุ้มครองในทุกลมหายใจ ให้ปัญญาส่องสว่างในทุกหนทางที่ก้าวเดิน ให้ความเมตตาแผ่ไพศาลออกไปยังสรรพชีวิตทั้งหลาย ขอให้ทุกดวงใจที่ได้ฟังธรรมนี้ มีความสงบเย็น พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พบทางแห่งแสงธรรม และเข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายในใจตนเอง ขออนุโมทนา และขอให้ทุกท่าน ภาวนาทุกวันเพื่อเห็นทางแห่งปัญญาอย่างมั่นคงและงดงาม สาธุ สาธุ สาธุ